สะใจโว้ย สะใจ วันนี้ มาในเครื่องแบบปีศาจแดงนะครับย้อนยุคนะกลับไป รุ่นแรกเลยของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 1992 1993 แล้วก็ฤดูกาล 1993 1994 นะครับ ก็ช่วงนั้น แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ 26 ปี แล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในประวัติศาสตร์นะครับก็สวมใส่ไม่ใช่สวมชัย สวมใส่ ชุดนี้นะอันนี้เขาทำย้อนยุคออกมาไม่ใช่ชุด original ที่ออกมาในตอนนั้นผมก็ไปซื้อย้อนหลังมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้เก็บชุดนี้ไว้คิดแล้วก็เสียดายเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งชุดนะฮะที่ ผมโปรดปรานมากที่สุดนะคอนี่ก็เป็นคอเชือก ตอนนั้นอะนิยมมากเลยในยุคต้น 90 เขาก็จะทำย้อนยุคนะย้อนยุคของย้อนยุคนะก็ จากที่ยุค 80 เนี่ยนะฮะยุค 80 เนี่ย เสื้อจะฟิตฟิตกางเกงจะ สั้นๆ นะนักบอลใส่แล้วเนี่ยโอ้โหก็บอกข้าวหลามโผล่เลยนะมีข้าวหลามหนองมนมีห่อหมกกันด้วยนะครับกางเกงจะสั้นๆนะครับขาจะขาวๆยาวๆพอมายุค 90 แล้วเนี่ยกางเกงก็จะ เป็นทรงลุงนะฮะยาวลงไป ถึงเกือบจากหัวเข่าและยุคนั้นเนี่ยฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกเขาลีกสูงสุดเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อจากดิวิชั่น 1เป็นพรีเมียร์ลีกนะเขาก็นิยมย้อนยุคตอนนั้นนะคอเชือกเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว <laughs> แล้วมึงจะหัวเราะอะไรนักหนานะอะ เรื่องของเรื่องครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้ นะแชมป์ก็ หน้าเดิมฮะ ต้องใช้คำว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านแชมเปี้ยนลีก เป็นเจ้าพ่อยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เรอัลมาดริดได้แชมป์อย่างไม่รู้จักเบื่อนะครับ เมื่อคืนนี้ยัดเยียดความปราชัยให้กับดอร์ทมุนด์นะ2-0คว้าแชมป์ นะครับคว้าแชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรป สมัยที่15ในประวัติศาสตร์ <laughs> ไอ้ที่หัวเราะเนี่ย เชียร์มาดริดหรือเปล่าเปล่าฮะ ไม่เคยเชียร์มาดริดนะครับ จะเชียร์เฉพาะบางนัดเช่นเมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วหรือเมื่อปี 2018 นะเขาพูดง่ายว่า เชียร์แบบ เฉพาะกาลนะครับเชียร์แบบ มีอะไรบางอย่าง ซ่อนเร้นเชียร์แบบมีวาระซ่อนเร้นแต่ถามว่าปกติธรรมดา นะเอาใจช่วยราชันชุดขาวหรือเปล่าก็บอกว่าเปล่า นะถ้าอยากให้ทีมอื่นได้แชมป์เนี่ยนะถ้ามีทีมอื่นได้แชมป์ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็อยากให้ทีมอื่นได้แชมป์ เอาตรงๆนะฮะ เกมเมื่อคืนเนี้ยระหว่างเรอัลมาดริดกับดอร์ทมุนด์ จริงๆอ่ะ ผมควรจะเชียร์ทีมรองตามวิสัยของคนไทย ชอบบอลรอง ก็คือดอร์ทมุนด์ แต่มันก็มีเหตุอะไรบางอย่างนะฮะทำให้ผมเนี่ย เอาใจช่วยให้ดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์เนี่ย ไม่ลง ทำไม่ได้ เข้าใจฮะ ทีมรอง มึงควรจะเชียร์ทีมรองและมาดริดเนี่ย เขาได้แชมป์แบบ นับไม่ถ้วนแล้วอ่ะเขาได้แชมป์มาก่อนหน้านี้เขาได้แชมป์มา14สมัย ในขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพิ่งได้แชมป์มาแค่สมัยเดียวเท่านั้นเองได้มาปี 1997 แล้วก็เข้าชิงอีกครั้ง ปี 2013 ก็ไปพลาดท่านะฮะแพ้ คู่แค้น ร่วมบุนเดสลีกาอย่างบาเยิร์นมิวนิก เพราะฉะนั้นมึงควรจะเชียร์ดอร์ทมุนด์ทีมรองไอ้บรู ผมก็ควรจะทำแบบนั้นถ้า นะครับ มันมีเหตุผล ถ้า โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ย ไม่มาเย้ยหยัน ไม่มาแซะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเอาตรงๆผมไม่เข้าใจนะฮะคือยืมตัวเจดอนซานโช หรือเจดอนกูไม่ขอโทษซานโชไปให้ยืมไปแล้ว นะครับค่าเหนื่อยแมนยูก็ช่วยออก แต่ นะครับ ในโลกโซเชียล ไม่น่าเชื่อนะฮะดอร์ทมุนด์ official ด้วยนะ พอตัวเองเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ พร้อมกับเจดอนซานโชเฮ้ย มีฉลับมาว่ะ เฮ้ย แบบนี้ภาษาไทย เรียกว่าแซะก็ได้นะเฮ้ย นี่ เพจนี่ IG นี่ Twitter X อย่างเป็นทางการของสโมสรจริงเหรอ มึงยืมตัวเขามา แล้วมึงไม่มีปัญญาจ่ายค่าเหนื่อยที่แสนจะแพง แมนยูก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็ปล่อยตัวออกมาให้ยืมค่าเหนื่อยก็ช่วยจ่ายแต่พอมึงเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอ้ยมีเย้ยหยันมีถากกันเว้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็มีด้วยจะเอากันแบบนี้ก็ได้นะครับผมจำได้ก็โอเค เจดอนซานโชก่อนเกมเบนนี่แมคคาร์ธีนะฮะ โค้ชกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาเผยความลับ นะเขาบอกว่า ไอ้ที่เจดอนซานโชไม่ยอมขอโทษเอริกเทนฮากเนี่ย คือถ้าขอโทษ นะครับเท่ากับยอมรับผิดทั้งหมด และเทนฮากแล้วเบนนี่แมคคาร์ธีพูดว่าอะไรยอมรับผิดทั้งหมดถ้าขอโทษแสดงว่าเจดอนซานโชไม่ตั้งใจมาสาย นะครับนู่นนี่นั่น เจ้าตัวก็เลยไม่ขอโทษ ผมอ่านแล้ว เอ้ย มันคนละประเด็นหรือเปล่าวะ นะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย นะครับ ย้อนกลับไปต้นฤดูกาล ซานโชไม่มีชื่อในเกมที่บุกไปเยือนอาร์เซนอล จบเกมนักข่าวถามนะฮะเอริกเทนฮากว่าทำไมไม่มีชื่อซานโชไอจุดเนี้ยโอเคเทนฮากก็ทำไม่ถูก นะครับ ไม่ปกป้องลูกทีมนะครับ เหมือนเอาลูกทีมมาประจานเหมือนกันคือเทนฮากตอบนักข่าวว่า ซานโชซ้อมไม่ถึงซ้อมไม่ดี นะ หลังจากนั้นซานโช ใช้ ช่องทางของตัวเองนะฮะ ในโลกโซเชียลตอบโต้ว่า มันไม่จริงเอริกเทนฮากโกหก ผมซ้อมดี จุดเนี้ยผมเอามาชั่งตวงวัดกันแล้วมาชั่งน้ำหนักกันแล้ว เมื่อกี้อย่างที่บอกเทนฮากก็ทำไม่ถูก นะครับแต่เจดอนซานโช คนที่จะตัดสินว่าคุณซ้อมดีหรือไม่ดีไม่ใช่ตัวมึงครับ ผู้จัดการทีมเป็นคนตัดสินเพียงแต่ผู้จัดการทีมไม่ควรจะพูด และ สิ่งที่เอริกเทนฮากพูดคือแค่เรื่องซ้อมไม่ดีซ้อมไม่ดีหมายความว่าโชว์ฟอร์มในการฝึกซ้อม ไม่เข้าตา เขาไม่ได้บอกเลยว่ามึงมาสายเขาไม่ได้บอกเลยว่ามึงขี้เกียจ นะครับ เขาไม่ได้พูดจุดนี้เลยแต่อยู่ดีๆไอ้ที่เบนนี่แมคคาร์ธีพูดออกมามึงบอกว่าถ้าขอโทษถ้าก็ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างพ่องไอ้สัตว์ เขาพูดแค่เรื่องซ้อมไอ้เหี้ย นะครับเพราะฉะนั้นโอเค ผมอาจจะไม่ได้ชื่นชอบไม่ได้อะไรกับเอริกเทนฮากมากมายแต่เรื่องนี้ขอเรื่องหนึ่ง นะฮะมันเป็นเรื่องของวินัยมันเป็นเรื่องของความเป็นมืออาชีพ เรื่องนี้ยังไงหัวเด็ดตีนขาดผมก็มองว่าซานโชผิดมากกว่าเอริกเทนฮาก แล้วลองนึกดูถ้าซานโชได้แชมป์ นะครับ ถ้าซานโชได้ยกถ้วย หูยานถ้วยหูใหญ่ วันนี้ พูดตรงๆนะเอาตรงๆอะไรมันจะเกิดขึ้น นรกอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเด็กผีโอ้โหมันคงมีแบบโอ้โหพวกสวมรอยนะครับเข้ามาแบบเสียดสีเย้ยหยันถากถางแดกดันกันสนุกสนานรื่นเริงครื้นเครงโอ้โห ดีนะดีนะ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ย เป็นเรอัลมาดริดซึ่งก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าไอ้ที่มาดริดได้เนี่ย มันมาจากความ โชคโชน มันมาจากความเขี้ยวยาวลากดินมันมาจากความแบบ ดวงแข็งมันมาจากความถูกโฉลกของตัวเองกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเฉพาะจริงๆน่าเปลี่ยนชื่อแม่งเลย นะฮะเป็นยูฟ่าเรอัลมาดริดลีกไอ้สัตว์ นะ คือเอาตรงๆดอร์ทมุนด์ทำได้ดีมาก ทำได้ดีแบบผิดคาดเลยทีเดียว ว่าแล้วก็ต้องชื่นชมนะฮะ โค้ชของพวกเขาอย่างเอดินตาซิส เป็นโค้ชหนุ่มอายุเพิ่ง40เศษๆเท่านั้นเอง วางแผนนะครับใช้เหลี่ยมเล่กลยุทธ์จัดการกับมาดริดเนี่ย เกือบจะอยู่หมัด เฉพาะยิ่งครึ่งแรกนะครับดอร์ทมุนด์อาศัยการ ตั้งรับในแดนปิดพื้นที่ ไม่ให้มาดริดมีที่ว่างนะครับในการทำเกมรุกแล้วพอมาดริด เสียบอลตรงกลางหรือเสียบอลตรง หน้ากรอบเขตโทษของดอร์ทมุนด์ ทีมเสือเหลืองฮะ เปลี่ยนจังหวะนะครับภาษาอังกฤษอย่างที่ผมพูดเป็นประจำ transition <laughs> นะ transition ได้รวดเร็วและแม่นยำมากใช้โอกาสใช้จังหวะการเล่นเนี่ย น้อยนะครับตัดบอลได้1 2 3 4จบเลย เอาตรงๆ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ควรจะได้ประตูนะฮะครึ่งแรกเนี่ย มีโอกาสที่ต้องใช้คำว่า มันเข้าขั้นหนึ่งอะนะเข้าขั้นหนึ่งเข้าใจไหมเหน่งเหน่งอะนะจังหวะที่ปีกซ้ายเบยี่ที่อะไรเนี่ยหลุดไปแตะหลบ ทีโบกุกตัวได้แล้วดันแตะยาวห่างตัวยิงไม่ทัน นะครับ นะจังหวะที่ ไอ้เจ้าเนี่ยหลุดไป ยิงผ่านมือกุกตัวไปแล้วนะครับจังหวะที่ฟูคลุกหลุดไปยิงผ่านมือกุกตัว บอลก็ไปชนเสาอีก ใช่ไหมมีจังหวะยิงไกลที่กุกตัวปัดออกไปได้อีก ต้องบอกเลยฮะว่า เล่นได้ดีแล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้กับเรอัลมาดริดนะครับเวลาเสียบอลปุ๊บโต้กลับ ใช้จังหวะ จู่โจมแบบรอบค่าเลยนะฮะ รวดเร็วแม่นยำ เสียอย่างเดียวเท่านั้นเอง จบไม่ได้ นะครับจบไม่ลงไม่เด็ดขาดมากพอแถมมาดริดนี่แม่ง ดวงแข็งนะฮะดวงแข็งมาก นะเป็นทีมที่แบบ โอ้โหบุญเก่าแม่งบุญญาสูง นะบุญสูง นะครับ ลองนึกดูดิ กับแมนซิตี้ดวลจุดโทษก็ควรจะตกรอบควรจะแพ้แมนซิตี้จากการดวลจุดโทษ เล่นกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับกำลังจะเดทหาอยู่รอมร่อ มานูเอลนอยเออร์นายทวารพี่เสือพลาดแบบไม่มีเหตุผลไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น มากับดอร์ทมุนด์ควรจะเสียประตูครึ่งแรกเนี่ยขี้หมูขี้หมาดอร์ทมุนด์ควรจะได้อย่างน้อยๆเนี่ย1ดอกไม่ได้ พอครึ่งหลังพี่แช่แม่งแก้เกม นะครับ ปรับ จังหวะลูกทีมให้มันรัดกุมให้มันนิ่งขึ้นไม่ผีผลามไม่ดันสูงมากเกินไปแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างอดทนครึ่งแรกมึงสนุกนักใช่ไหม เดี๋ยวกูค่อยๆเล่นมาดริดเนี่ยก่อนแข่งเหนือกว่านะฮะทั้งชื่อชั้นศักดิ์ศรีฟอร์มการเล่นแล้วก็ศักยภาพผู้เล่น แต่พอมาครึ่งหลังเนี่ยเล่นเหมือนเป็นทีมรองละเฮ้ยไม่เป็นไร ยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ นะครับกลายเป็นว่าครึ่งหลัง มาดริดเล่นแบบทีมรองอะเล่นแบบรัดกุมเล่นแบบระมัดระวัง มาดิ พอ ไม่บุกใส่ ดอร์ทมุนด์พอไม่มีจังหวะเปลี่ยนไม่มีจังหวะโต้กลับเห็นไหมฮะมันทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายมาตัดสินกันที่การใช้ลูกตั้งเตะให้เป็นประโยชน์ดอร์ทมุนด์ได้เตะมุมเยอะกว่านะครับแต่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ในทางกลับกันมาดริด ได้ลูกเตะมุมน้อยกว่าแต่ เด็ดขาดกว่าโทนี่โครสวางเสาแรก ดานิเอลคาบาคาวพุ่งโฉบมา มง นะฮะหนีมือในทวาร ทีมเสือเหลืองเข้าไปดื้อๆ 1-0 แทบจะจบเลยฮะ แค่ 1-0 เนี่ยแทบจะจบเลย และเห็นไหมฮะหลังจากนั้น โอ้โหดอร์ทมุนด์นะครับเสียกระบวนไปหมดปั่นป่วนเกมพังจุดที่น่าสังเกตฮะตอนยัง 0-0 ไปเปลี่ยนมาโก้รอยส์ออกเปลี่ยนมาโก้รอยส์ลงมา แล้วไปเอาปีกซ้ายอเดเยมี่เนี่ยออกซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมมองว่ามันคุกคามเกมรับของมาดริดได้มันสร้างความลำบากใจให้เกมรับของมาดริดได้ไปเอาออกไปเอารอยส์ลงมาซึ่งรอยส์เนี่ยอายุมาก นะครับแล้วก็สภาพมันก็ไม่ได้ว่า 100% รูปแบบการเล่นวิธีการเล่นมันก็ไม่ใช่ตัวที่แบบ ไปสร้างความลำบากใจอะไรมากเปลี่ยนตัวผิดนะฮะ มาดริดเล่นสบายขึ้น ชิงจังหวะขึ้นนำ 1-0 แล้วจบเลย แชมป์สมัยที่ 15 จากทีมที่เชี่ยวชาญทีมที่มีความมั่นใจกับถ้วยนี้ทีมที่ถูกโฉลกเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันว่าทำไมมาดริดถึงถูกโฉลกกับถ้วยนี้ <laughs> แต่ที่แน่ๆ <laughs> แต่ที่แน่ๆ ก็อยากฝากบอกนักเตะบางคนนะครับว่าโอ้ย นะแฟนบอลบางคนด้วยก็ได้ เขาบอกว่า เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มันน่าภาคภูมิใจ มันน่าปลาบปลื้มมันน่าดีใจมากกว่าได้แชมป์ FA ครับก็ ไม่ว่ากันต่างคนต่างความคิดนานาจิตตังนะครับ นะเห็นต่างกันได้ นะ ได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วบอกว่ายิ่งใหญ่กว่าแชมป์ FA ครับ <laughs> ก็เอาคิดแบบนั้นก็เอาเลยลูกเอาลูกเอานะก็ว่าแล้วนะฮะก็ ขอแสดงความยินดีกับ เชดอนกูไม่ขอโทษซานโชด้วยที่ได้ รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างยิ่งใหญ่เสียเต็มประดา <laughs> เฮ้ย ใส่เสื้อตัวเนี้ย เพื่อนมึงอ่ะ ชูถ้วย โอ้ยถ้วยเล็กถ้วยเล็กถ้วยเล็กทอมแอนเจอรี่เฮียทอมแอนเจอรี่เอฟเอครับ <laughs>